เออพี่เต้เต้ครับเวลาเราเห็น เอฟ เอ็กซ์ นี่คือตัวเหี้ยครับไอ้น้องง่ายมากมันเรียกว่าฟังก์ชัน หน้าที่ของมันคือมันเป็นกลุ่มก้อนตัวแปรหนึ่งที่มันอาจจะโชว์ว่าหน้าตาแบบนี้เฮ้ยแล้วถ้าเราอยากทะลึ่งหา เอฟ สอง เอฟ ลบหนึ่ง เอฟ ศูนย์ มันคืออะไรวะครับพี่ไม่มีเหี้ยอะไรที่ยากเลยครับน้อง เอฟ สอง คือแทน x ด้วยเลขสอง f ลบหนึ่งคือแทน x ด้วยลบหนึ่งไปควายแค่นั้นครับน้องและถ้าเกิดว่าแทนด้วยสองเข้าไปตรงนี้ขอคิดเร็วๆห้าคูณสองได้สิบ สิบลบหนึ่ง and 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 เก้าเฮ้ยหรือถ้าเราแทนเลขติดลบลบหนึ่งอย่าหลุดควายนะครับห้าคูณลบหนึ่งได้ลบห้าบวกกับอ่าไม่ไม่โทษทีลบกับเลขหนึ่งและ and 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 ได้สี่สุดท้ายนี้เองว่าถ้าพี่ตั้งตรงนี้ เอฟ ศูนย์ แทนเข้าไปผลลัพธ์ได้อะไรมึงจัดมาให้พี่หน่อยฟังก์ชันเป็นเรื่องพื้นฐานอย่างหนึ่งที่ตอนเองอาจจะเรียนม.ต้นอาจจะมีใช้บ้างตอนสอบเข้าม.สี่ และก็จะเจอจริงๆแบบหนักๆเลยก็คือตอนที่เองเรียนในระดับม.ปลายนะเป็นเรื่องที่เอาจริงแม่งไม่ได้ยากอะไรมากถ้ามึงแบบตั้งใจเรียนดีๆไม่หลุดควายในห้องเรียนนะครับหรือถ้าอยากจะได้ตัวช่วยพี่เตเต้จิ้มลิงก์ไลน์